สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เด็กจิ๋วจะมารีวิวขนมญ๊่ปุ่นทำเองแบบที่เด็กจิ๋วทำเองเลยนะคะแคมูนไม่ช่วยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อ้าว ก็ก็แสดง
แคมูนไม่ต้องช่วยเลย
แคมุนจะกินข้าวอยู่ค่ะ
ฝีมือเลยเดี๋ยวแม่กินข้าวก่อน
แต่ไอ้กล่องนี้เราไม่ต้องใช้นะคะ เพราะว่าเรามีจานของเราอยู่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ เอากรรไกรมาให้ค่ะ
โอ้โหมันมันมีหลายซองนะจิ๋ว
อืม เขาบอกเนี่ยง่าย อันเนี้ย เขาอ่านดู แม้ว่าอาจจะออกจะยากนิดนึงนะคะ
อุ้ยเด็กจิ๋วป๊าลืมถ่ายครับเมื่อกี้หนูทำอะไรไปคะ ฮะ
ทำถูกหรือเปล่า
เอาสีเขียวใส่แล้วก็เอาน้ำใส่
ป๊ากับแม่คุยกันอยู่ อันนี้เป็นผักเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ไหม อ่า
ยังไม่ได้คนมัวแต่ฟังแม่อยู่เลยค่ะแม่พูดอะไรก็ไม่รู้
แม่เล่านู่นเล่านี่
แคมุนเล่าว่าอะไรนะคะ
อะไรนะ
เรื่องเสื้อเมื่อกี้เล่าใหม่สิคะ
โอ้ ตอนนี้มันก็จะมีดราม่าเรื่องเสื้อ เสื้อดำ เสื้อไม่ดำ แล้วก็บางทีเสื้อดำเนี่ยมีคนฉวยโอกาสขายในราคาแพง แล้วบางทีเอามาขายราคาถูกนะ มีคนหนึ่งแม่เพิ่งอ่านในเว็บแล้วเขาถ่ายรูปลงด้วยนะ เขาไปซื้อที่ตลาดนัดมาเสื้อดำราคาถูก ปรากฏพอเอากลับมาซักอ่ะ เสื้อมันละลายเหลือแต่ยี่ห้อข้างหลังอย่างเงี้ย เปื่อยยุ่ยเลย แกทำมาจากอะไรอ่ะ ทำไมต้อง
เสื้อเก๊เหรอ
เออ แล้วมันทำมาจากอะไร ทำไมแบบต้องทำกันอย่างนี้ แล้วที่สำคัญคือคนที่โดนน่ะเขาบอกว่ามันละลายไปเลอะเสื้อที่ดีของเขาตัวอื่นเละเทะไปหมดเลยอ่ะ ป๊าป๊าว่ามันทำมาจากอะไรอ่ะ
เนาะ
หนูว่าหนูทำผิดอ่ะ
อ้าว ทำผิดยังไงลูก ต้องให้แม่ช่วยไหม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงสีนี้กับสีนี้ไหนเหมือนกันอ่ะ
เหรอ
อ้าว ถูกแล้วค่ะ หนูทำอันนี้ใช่ไหม ก็เป็นอันนี้ละถูกแล้ว
อุ้ยน้ำตก
อืม ว้าว
อะไรคะ
พิมพ์
ผิดเหรอคะ
ไม่ใช่ เวลาเขาใส่น้ำอ่ะ มันไม่เต็มแล้วต้องใส่ไปอีกนิดนึง คือน้ำมันหกมาใส่ไอ้สีเขียวนี้เกือบจะครึ่งแล้วอะค่ะ
<laughs>
เขาเทพรวดลงมาแล้วมันแทนที่จะลงรูนี้มันเป็นลงรูนี้ด้วย
นี่ถึงขั้นตอนไหนคะเด็กจิ๋ว
นี่ค่ะ
เมื่อกี้มีเทผิดรู เทผิดช่องให้แม่เอาน้ำออกให้ จะ work อ่า โอเค คน
เสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาปั้น
ใส่น้ำครบปริมาณหรือเปล่าคะลูก
น่าจะครบนะคะ
สนุกไหมคะเนี่ย
ก็สนุกมากค่ะ
อันผงสีเทาเนี่ยงงมากเลย มันต้องผสมน้ำอะลูก ไม่ ถ้าไม่ผสมแล้วมันจะเป็น มันจะแข็งได้ยังไงอะคะลูก
นี่ทำอะไรคะ
อุ๊ยทำไมมันเละแบบนี้
อ๋อ รู้แล้ว ตอนที่ลูกบอกว่าไม่ใส่น้ำไหมแม่ แม่บอกว่าต้องใส่สิแต่อันนี้มันไม่มีนึกว่าเขาเขียนว่าให้ใส่แบบว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นไง แล้วว่าขั้นตอนต่อไปคือเอาไปปั๊มใช่ไหม มันแสดงว่าไม่ได้ใส่น้ำจริงๆอ่ะทำให้มันเป็นผงแล้วไอ้ตัวนี้ไปปั๊มให้มันเป็นหน้า
เสียเลย
เสียเลยอะลูก
ไม่เป็นไรเอาเละๆแบบนี้แล้วมันก็อร่อยอยู่ดีอ่ะ
แม่ขอโทษลูก
มันก็อะไรอ่ะ
โอ้ไม่น่าพิมพ์บอกว่าพอปั๊มปั๊มไปแล้วกลายเป็นไม่เป็นหน้าแพนด้าคือถ้ามันเป็นผงพอปั๊มแล้วมันจะเป็นหน้าแพนด้าไง
<laughs> ตอนนี้เป็นหน้าอะไร
ให้ป๊าดูสิลูก
ไหนเป็นหน้าอะไรตอนนี้ดูสิฮะ
แม่ขอโทษนะลูกเออ
อืม
หนูก็ปั๊มอีกแล้วลูก
อืม
โอ้ตายแล้วขอโทษนะลูกนะ
แต่หูพอจะได้เพราะมันต้องชุบทุกด้านอยู่แล้ว
อืม
ไหนดูซิแพนด้ามาเป็นหน้าตาแบบไหนคะ โอ้ยน่ารักมากครับเด็กจิ๋ว
น่ารักตรงไหนอะ เบสจัง อันนี้จะเป็นบะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ไข่หวาน เอ้ยทำไมเป็นเกาะ <laughs> อ่า
ลูกชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใส่น้ำอยู่ นี่ใช่ไหม
โอ้โหอย่างนี้เลยฮะ
เหมือนไหมต้องปั้นก่อนไหม ใช่ไหมอุ้ย
โหทั้งจานที่ทำมาเนี่ยดูเหมือน เส้นจะเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด อุ้ยปลาหมึกเหมือนใช่ละค่ะวางแล้วอ้าว วาย อ่า อ่าอ่าปลาหมึกผลักเอ้ยไม่ใช่ผลัก <laughs> ผลัก ผลัก
บรอกโคลี่
บรอกโคลีอ้าวเสร็จแล้วค่ะ อ่ะดูผลงาน
ฮะแค่นี้เหรอ
เสร็จแล้วค่ะจริงๆมันต้องจัดใส่จานแบบนี้อ่ะ สิ่งที่คุณคิดไว้
อืมสวยงามเลยค่ะ
สิ่งที่เป็นจริง
ฮะ
สิ่งที่คนคิดไว้ สิ่งที่เป็นจริง
พูดจริงเหรอคะเด็กจิ๋ว
กินเลยค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยค่ะ ไม่เป็นไรกินไปกินเข้าไปค่ะ
<laughs> ไม่ทันแล้วค่ะ
จิ้มปลาหมึกกินนะคะ
ปลาหมึกคืออะไรคะเยลลี่ฮะ
ทุกอย่างเป็นเหมือนขนมเป็นเยลลี่หมดเลยอะค่ะ
หวานหวานหมดเลยฮะ
หวานหวานไออันนี้ก็หวานหวานเมื่อกี้แม่ชิมแล้วค่ะ
ที่มันอร่อยมากค่ะรสชาติเดียวกันทุกรสเลย
มันจะหวานหวานแต่อันนี้หวานแล้วดึงหน่อยอันนี้หวานแล้วเละหน่อย หวานหวานหอมหอมกลิ่นเหมือนเยลลี่อะค่ะทุกอันเลย
อืม
แต่อันนี้มันไม่อร่อยใช่ไหมลูก
ข้าวเนี่ย
ข้าวอะค่ะลูก
ข้าวอร่อยมาก
เป็นยังไงอะแม่ไม่ได้ชิม
อร่อยมากค่ะ
หวานหวานเหรอคะลูกและที่ดำๆหมึกหมึกดำๆอะค่ะ
ก็เปรี้ยวๆ
เหรอ เชื่อได้ไหมอะ แล้วกินเขาไปหมดแล้วเลยไม่ได้ชิมเลยค่ะ
อุ้ยแคมูลดูหมดอยู่ยังไงกล่องนี้ซื้อมานานมากแล้วนะ
ฮะ
จริง
จริงเหรอ
แต่มันหวานหวานนะ
ซื้อมาจากที่ไหนคะ
ๆพอเขาพูดเปรี้ยวๆเลยอุ้ยเสียเปล่า
หวานหวานนะ
อืม
เขาบอกว่า best before เดือนแปด นี่มันเดือนสิบก็ไปแล้วอ่ะ
โอ้นิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
นิดหน่อย แล้วอันนี้มันเป็นของ คือจริงๆจะบอกจริงๆนะที่ที่เมืองนอกเขามีแบบว่า เอาของที่มันหมดอายุแล้วอะแต่ว่ายังไม่เสียนะ เอามาให้พ่อครัวแบบที่เป็นเชฟ ดังอะไรเงี้ยทำ เชฟที่ทำอาหารอร่อยเอามาทำแล้วก็จัดเลี้ยงให้คนที่ ไม่มีข้าวกินอะพวก homeless อะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นแบบมื้ออาหารที่หรูเลิศอลังการมาก แล้วแม่ก็ดูข่าวไง บี บี ซี เขาบอก อ่า แล้วก็มีคนมาเขียนอีกว่าที่ญี่ปุ่นน่ะ แบบบางทีของที่บอกว่าหมดอายุเมื่อไหร่อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ มันจะยังไม่หมด ยังกินได้อยู่ แต่แม้ว่าต้องพิจารณาเป็นอย่างๆไปนะ
ถ้านมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ
ถ้านมไม่ได้นะนมไม่ได้เลย แต่ว่าไอ้พวกขนมที่เป็นกล่องหรือขนมที่มันเป็นแห้งแล้วอะไรแบบเนี้ยกรุบกรอบอาจจะพอได้ อืม แต่ว่าถ้า
ถ้าสองเดือนไม่เป็นไรหรอกค่ะ
พรุ่งนี้ถ้าปวดท้องหรือคืนนี้บอกรีบบอก เราจะไปโรงพยาบาลกันทันที โอเคไหมคะ?